ส่วนช่วงนี้ไปติดตามผลการแข่งขันกีฬาพละศึกษาเกมครั้งที่ 47 ที่จังหวัดชัยภูมิกันนะคะ มีหลายกีฬาน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพาไปเริ่มกันที่การแข่งขันบาสเกตบอลชายนะคะ เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้าย รองแชมป์เก่าม.การกีฬาแห่งชาติชลบุรีชุดสีขาว พบกับม.การกีฬาแห่งชาติเพชรบูรณ์ค่ะ ต้องบอกว่าจบ 2 ควอเตอร์แรกเนี่ยคะแนนยังค่อนข้างสูสีกันนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นค่ะชลบุรีแก้เกมมาดี ช่วยกันชูตเอาชนะไปขาดลอย 76-37 คะแนนผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ขยับไปดูแฮนด์บอลชายรอบแรกสาย A ค่ะมกช.กรุงเทพเสื้อสีกรมท่าใช้ผู้เล่นทีมชาติไทยผสมผสานกับดาวรุ่งนะคะ พบกับมกช.ศรีสะเกษผู้เล่นนี่ส่วนใหญ่เลยค่ะ ต้องบอกว่าเพิ่งจบมาจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษแบบยกชุดเลยนะคะเพิ่งจบมัธยมค่ะ แล้วก็มาแข่งขันระดับมหาลัยตลอด 2 ควอเตอร์เป็นมกช.กรุงเทพค่ะ มีตัวผู้เล่นที่มีประสบการณ์เยอะกว่า เอาชนะไป 45-34 เก็บชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จ ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ฉัตรชัยแสงสุขลักษณ์รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจกรรมพิเศษ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ท่านก็พูดถึงตลอดการแข่งขัน 5 วันที่ผ่านมาในการแข่งขันพละศึกษาเกมส์ที่ชัยภูมิคราวนี้นะคะ บอกว่า ทุกอย่างราบรื่นดีค่ะ ไม่มีปัญหาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามมาตรฐานการจัดการแข่งขันที่ในรูปแบบสากลนะคะ ครั้งต่อไปค่ะ เพื่อยกระดับพัฒนามากยิ่งขึ้น เตรียมเชิญม.การกีฬาจากต่างประเทศมาร่วมชิงชัยด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากจะไปแข่งขันแล้วนะคะ นักกีฬาเจ้าหน้าที่คนไหนค่ะ ที่ในช่วงนี้ไม่มีแมตช์แข่งขันหรือว่าแข่งเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ก็พาไปที่เที่ยวค่ะ เป็นโครงการศูนย์เรียนรู้ด้านหม่อนไหมแบบครบวงจร มูลนิธิชัยพัฒนาตำบลโนนแดงอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ ที่นี่เขาก็มีการสาธิตการผลิตผ้าไหมตั้งแต่ขั้นแรกจนถึงขั้นสุดท้ายเลยนะคะ ให้ได้ดูแบบครบทุกขั้นตอนค่ะ ศูนย์แห่งนี้เลี้ยงไหมประมาณ 23,000 ตัว 1 เดือนสามารถผลิตเส้นไหมได้ 2 กิโลกรัม แล้วก็นำไปย้อมสีธรรมชาติที่เป็นจุดเด่นของศูนย์นั่นก็คือเปลือกผลเมล็ดชาคาเมเลีย และใบหญ้าแฝกนะคะ ก่อนจะไปทอเป็นผ้าไหมได้ความยาว 8-10 เมตร จากนั้นจะส่งไปจำหน่ายที่ร้าน พัดของมูลนิธิชัยพัฒนา ใครสนใจก็ไปเที่ยวชมให้ความรู้เพิ่มเติมต่างๆได้ค่ะ ก็เปิดบริการทุกวันค่ะ